เมตตาธรรมค้ำจุนโลก
กะลาเจ้าอร่อย
กราบสวัสดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรง
ตามมา
ร้านกาแฟไหม
กันทุกท่านนะคะ FC ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ
เกลเปิดร้านกาแฟหรือเปล่าชงเป็นไหม
วันนี้ย่านกก็พาชมกิจกรรมเช่นเดิมนะคะ พามาตรวจงานเพราะว่า งานของเราใกล้จะได้ฉาบแล้วนะคะ ก็เลยพาน้องเมย์น้องเหน่งมาตรวจงาน แล้วก็ เราพาไป
จ๊ะเอ
ชิมก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวกะลารสแซ่บซีดเลยนะคะที่อยู่ไม่ไกลจากเรือนรับรองมังกรมิเกล
ยิ้มหวาน จ๊ะเอ
บังเอิญเราก็ได้ไปร่วมนะคะ ถวายภัตตาหารแล้วก็ทำบุญในร้านก๋วยเตี๋ยวพอดีได้เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้ง3ท่านนะคะ ซึ่งอยู่3อำเภอเลยนะคะ ก็คือเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ย่านกเคยร่วมบุญด้วยนะคะ ก็ฝากบุญไปให้ FC ของย่านกทั่วโลกได้รับบุญในครั้งนี้ด้วยกัน
อี อูบ๊ายบาย
แล้วก็ชมงานของย่านกด้วยนะคะ
เอ๊ยยังไงนะเนี่ย
กราบขอบพระคุณค่ะ
เอ๊ยยังไงเนี่ยเอ๊ยยังไงนะ เอาแม่เมย์อยู่ไหนอะแม่เมย์อะ แม่เมย์ แม่เมย์อยู่ไหน อ้าว แม่เมย์อยู่ไหน แม่เมย์คะ เรียกแม่เมย์ดิแม่เมย์มาขึ้นรถ แม่เมย์ขึ้นรถ เอ๊ะโอ้ แม่เมย์ขึ้นรถไปหาแม่เมย์
เสื้อกระโปรงเมย์เข้าโทนบ้านบ้าน โทนเดียวกัน
เพราะกระโปรงก็โทนเดียวกับบัว
ครับ
เสื้อก็โทนเดียวกับรั้วเนี่ยพรีเซนเตอร์น้องเมย์ไปยืนข้างรั้วสิลูก นี่แหละสีเป็นที่มาของสีบ้าน ที่มาของสีบ้านบ้านสวนอุดมสุขคือที่มาของสี
นี่เลย ที่มาของบ้าน
ที่มาของสีบ้าน
เข้ากลืนมาก เข้ากับบ้านมาก
เข้ากันเลย พี่เกล
มิเกลอยู่กลางกำแพงหาไม่เจอ
เกล เกลก็พอได้นะ
มิเกลก็หาไม่เจอนะ
พี่เกลมอง พี่เกลบอก FC คะรีบมาจองไวๆนะคะ
ร้าน99ลูก
ร้าน99 FC มาจองให้มิเกลนะคะวันนี้มิเกลมา present ให้แล้วค่ะ FC บ๊ายบายบ๊ายบาย
จ๊ะเอ ยิ้มหวานจ๊ะเอ ร้านกาแฟไหม มิเกลเปิดร้านกาแฟหรือเปล่าชงเป็นไหม
เข้าไป สองอย่าง ตัวสร้างบ้านได้
ต่อยื่น
ใช่ ค่ะยื่นออกไปอีก70 เซน ค่ะก็จะกลายเป็นเมตรกว่า
อีก3 วันน่าจะฉาบเสร็จ
ได้ฉาบ ค่ะ นี่ก็ห้องน้ำ เอ๊ะเจอกันแล้ว เจอกันแล้ว เอามามาเอามามามา เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านสองห้องนอนไซส์ใหญ่ เดี๋ยวนั่งรถกับย่า เดี๋ยวเที่ยวกับย่า
บ้าน
งานกว้างขวาง
มีโปรอะไรไหมย่าช่วงนี้
โอ้นี่ไงดูปูเนี่ยปูใหญ่ <laughs> ปูใหญ่นี่ดูห้องน้ำนี่ ห้องน้ำยาวไปเกือบ4 เมตร
นี่นะครับใครสนใจร้าน99ก็ ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาได้
เราแล้วปู่แล้วเหล็กดัดมุ้งลวดครัวก็มีเคาน์เตอร์ให้ปูกระเบื้องฟุตบาทลงรถปูกระเบื้องให้หมด
แต่เราก็ทำแบบว่า
นี่
ในราคาที่
ดูห้องนอนห้องนี้ก่อนเกือบ6 เมตร
โอ้อันนี้ก็ห้องนอนเนี่ย
เนี่ยอันนั้นห้องครัวใหญ่มาก
ห้องครัวใหญ่
มาก ดูห้องนอน อันนี้ก็ห้องนอน ใช่ใหญ่มาก ห้องใหญ่มาก ใหญ่มาก กดไว้ให้รอไว้เต็มเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเราพอเราก่อแล้วเราจะต้องเสียบหนวดไว้ก่ออิฐแต่ละช่องละช่องก็จะล็อกไว้หมดทั้งหมด
นี่นะฮะ FC ย่านกหนึ่งก้อนคือหนึ่งล็อกเลยนะ
หนึ่งล็อก ใช่ค่ะ
นี่ ไม่ใช่ว่า
มิเกลชอบใจ
จะลักไก่ว่าสองก้อนแล้วก็ค่อยใส่ไม่ใช่นะ หนึ่งก้อนก็
เททับหลังเนี่ยข้างล่างเททับหลัง <laughs> มิเกลชอบใจ <laughs> มิเกลชอบใจ
อันนี้เป็นทับหลังใช่ไหม
ค่ะ
คือเททั้งข้างล่าง
เททับหลังค่ะเทล็อกหมดเลย
แล้วก็เทข้างบนก่อไว้
กรอบ ล็อกกรอบหมดเลย
ล็อกกรอบแล้วก็ด้านข้างด้วย
ใช่
มีบางทีน่ะเขาจะเทแต่ข้างล่างกับข้างบน
ค่ะถ้าไม่มีกรอบข้าง
ไม่มีกรอบข้างบาง หรือไม่บางทีเราสร้างบ้านเองนั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องไปพูดคนอื่นหรอกเราสร้างบ้านเองเนี่ยเรามีกรอบข้างล่าง กับกรอบข้างบนเพราะคิดว่าหน้าต่างข้างบนมันไม่ค่อยมีอะไรไง
ค่ะ
แต่เนี่ยคือย่านกทำสูงไงก็เลยต้องมี
ค่ะ ล็อกไว้เลยเททับหลัง
ล็อกไว้ข้างบนด้วยทับหลังข้างบนด้วย
ค่ะ ให้เขาแข็งแรงค่ะถ้าเราก่อขึ้นไปโดดเดียวเนี่ยความแข็งแรงมันการยึดเกาะเนี่ยแล้วเวลาฉาบเนี่ยมันสามารถที่จะแตกลานได้เพราะว่าระยะช่วงระยะมันยาวเกิน
เพราะย่านกสูง
เราก็เลยต้องเททับหลังเทกรอบข้างแกนข้างไว้เลย
ครับ เพราะบ้านย่านกเนี่ยสูงมาก
สูงมาก
สูงก็เลยต้องก่อ
ใช่
ต้องเททับหลังอีก
พอก่อนจะฉาบเราก็จะต้อง ฉีดน้ำบ่มไว้เลย3 วัน
ครับ
คือให้เขาอิ่มตัวเลยให้การดูดซับเนื้อปูนกับอิฐเนี่ย คือให้ดูดซับเข้าไปไม่ให้แบบไม่ให้หลุดไม่ให้เขาแตกระแหงเลย
หนวดมีไว้เพื่ออะไรยาย
คือไว้ล็อกปูนนะคะปู่พอเราเอาอิฐมาวางปุ๊บปูนเขาก็จะอย่างนี้เขาก็จะล็อกเกาะไว้
ให้แข็งแรง
ให้แข็งแรง
ไม่ให้อิฐเคลื่อน
ค่ะไม่ให้เคลื่อนการยึดตัว
ไม่ให้อิฐโยกไม่ให้กำแพงโยก
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ คือการยึดเกาะเนี่ยเขาก็จะปิดไว้มิดหมด ทุกช่องเรามีเหล็กเสียบหนวดไว้หมด
ไม่ให้แบบถีบก็ไม่ล้มอย่างเงี้ย
ไม่ล้มค่ะ
ถีบไม่ล้ม
ไม่ล้ม ให้แข็งแรงเลย
เขามีกาวตะปูด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เสียบกาวตะปู
ใช้กาวตะปูกาวอีพ็อก
อีพ็อกซี่
นี่ไง
ครับไม่ใช่
อ๋อ
นี่ไงเราใช้
เจาะเสียบธรรมดา
เออ
ใช้กาวเสียบอีกทีหนึ่ง
นี่ค่ะ เวลาเสียบใช้ตัวนี้เลย ใช้เสียบกาวอีพ็อกซี่แล้วก็ถึงเจาะสว่านเจาะแล้วก็ยัดเข้าไป
อืม
มันจะเกาะดึงไม่ออก จะเหนียวแข็งแรง
คืออย่างบางทีอ่ะ ทำบ้านบางทีเนาะเอาก็เอาง่ายๆ
ค่ะ
เจาะจะเจาะอย่างนี้นะ FC ทำบ้านแบบบ้านๆเนาะเจาะปุ๊บแล้วก็ตอกเหล็กเข้าไป พอละนั่นแหละแต่ย่านกนี่คือไม่ได้ต้องมีกาวอยู่ข้างในด้วยเนี่ยแน่นมาก
เสียบกาวอีพ็อกซี่เข้าไปด้วย
แน่นมากนะฮะแน่นแน่น
สมัยโบราณเขาไม่มีพวกกาวพวกนี้ไม่เสียบหนวดอย่างนี้เขาใช้ตะปู
ครับ
ค่ะตะปูคอนกรีตตะปูคอนกรีตมันก็ยืดมันนิดเดียว
ครับนิด
เดี๋ยวกะลาเจ้าอร่อย ย้ายมาจากตรงนี้เราก็ตามมากินตรงนี้
ดีจังเลยมาทานก๋วยเตี๋ยวได้รับพร สาธุ โภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ปู่ไปถวาย ขออนุญาตถวายปัจจัยหลวงลุง <laughs> มาได้บุญด้วย ค่ะ ยังไงให้แม่
อาจจะถวายอะไร
ถวายปัจจัยทุกองค์เจ้าค่ะ
เอา อนุโมทนาสาธุสาธุ เอาวางตรงนี้เลย
สาธุเจ้าค่ะ
มันได้ค่ารถกลับวัดแล้ว เงินการประการ
โอ้เจ้าค่ะ
เป็นลุง
อยู่แถวแถวนี้เจ้าค่ะ
เป็นลุงแม่ค้า
อยู่เต็งหนามเลยเจ้าค่ะมาทานก๋วยเตี๋ยวก็ได้
อนุโมทนาสาธุ
อยู่เต็งหนามเลย ใกล้ๆวัดมะขามเตี้ยเจ้าค่ะ
ก็มาเช่าจะมา ว่าวัดไปหน่อยนะ
อร่อยมากเลยค่ะ มีขาวรวมเนื้อค่ะปู่ เอาโทรตามเมเดทันไหมเนี่ย <laughs> ซื้อไปฝากเอาเนาะ <laughs> ซื้อไปฝากเอา โอเค
เออ
ขันน้ำใช่ไหมปู่
อืม
ขันน้ำแบบบ้านย่านกอ่ะ
อืม
เตี๋ยวเรือหอยแครงค่ะ เตี๋ยวเรือหอยแครง ไม่ต้องปรุงเลยนะคะตี รสชาติพอดีเลย รสชาติแบบไม่ต้องปรุง นี่แหละค่ะอยู่ตรงนี้แหละค่ะปู่
อืม
นี่ค่ะ ปักหมุดที่นี่เลยค่ะ
เตี๋ยวเรือ นะคะชามกะลาชีอร่อยมากเลยค่ะอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยนะคะ อร่อยรสชาติ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ FC ปักหมุดมาที่นี่เลยนะคะ ถึงแน่นอนค่ะติดถนนเมนใหญ่เลยนะคะสายไปสนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ มี ของดีของอร่อยเมืองพิษณุโลกนะคะ FC ค่ะมาได้บุญด้วยวันนี้มาเจอหลวงพ่อกำลังให้พรพอดี <laughs> ได้ร่วมบุญด้วยพอดีโมทนาบุญด้วยนะคะเจ้าของร้านคนสวยค่ะเปิดหน้ากากโชว์ความสวยหน่อยสิคะ โมทนาบุญมากเลยนะคะ ยาน้องน้อยได้บุญด้วยสาธุค่ะ ร้านนี้มีสูตรน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ น้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวชามกะลาทำไมถึงต้องมีน้ำจิ้มปู่ไปดูตรงนี้นะคะ เขาสามารถที่จะสั่งแบบประมาณว่าประเภทว่า ลวกจิ้มได้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยสั่งลวกจิ้มโดยน้ำจิ้มรสเด็ดอันนี้ค่ะนะคะสามารถที่จะเนี่ยลวกจิ้มนะคะมีเยอะแยะมากมายหลายอย่าง ซูมไปตรงนี้เลยค่ะน่าอร่อยมากเลยค่ะ ใกล้ๆเลยค่ะปู่ FC จะได้เห็นว่าอะไรมาลวกจิ้มแล้วก็ทานได้บ้าง
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งมั้งนะ
ลวกจิ้มค่ะปู่
ลวกจิ้มเหรอ
นี่ค่ะ
อ๋อ
ให้ปู่มาถ่ายลวกจิ้มค่ะปู่
ปู่ไม่ได้อ่าน <laughs> ปู่ดูด้วยสภาพ
<laughs> เลยบอกว่า อะไรลวกจิ้มได้ลูกชิ้นหมูตับหวานหมูหมักรวมหมูตีนไก่ซุปเปอร์เนี่ยค่ะสามารถที่จะลวกแล้วก็
รูป
บางทีเราติดใจแล้วเราก็ซื้อน้ำจิ้มไปนะคะน้ำจิ้มที่ร้านนี้แล้วเราก็ไปลวกจิ้มได้
อ๋อนี่ของแห้งอยู่นี่
ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือแห้งอยู่นี่
ใช่ค่ะอันเนี้ยเมนูเด็ดของที่นี่ค่ะ
อืม
ค่ะที่เนี่ยเมดีนี่แหละค่ะ นี่ค่ะรายละเอียดเนี่ย แล้วก็มีน้ำจิ้มถ้าเราอยากจะทานที่บ้านเราก็ซื้อน้ำจิ้มนี้ไปค่ะ
มีหม้อไฟด้วยแปลกดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ
ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อใหญ่ อยากได้สั่งเมนูไหนเยอะแยะเลยครับแปลกดีครับ
ทานเสร็จแล้วซื้อกลับไปฝากเมเดย์และฝาก คุณน้อย ฝาก ป้าแห้งด้วย ครูมาส่องใกล้ๆเลยค่ะเนี่ย ที่มาของก๋วยเตี๋ยวชามกะลาค่ะ เดี๋ยวนี้ใส่กะลาไม่พอแล้วค่ะปู่ เพราะว่า
เวลาหายาก
ไม่ใช่หายากค่ะเพราะเดี๋ยวนี้ชามล้นค่ะ
อ๋อ
ปริมาณเพิ่มขึ้นล้นกะลาเลยต้องใช้ชามตาไก่แบบไซส์ใหญ่สุดค่ะเพราะว่ากะลาน้อยไปแล้ว
ไปเยอะ
<laughs> เพราะให้ปริมาณเพิ่มขึ้นเยอะค่ะ นั่งเลยอยากนั่งอ่ะ
อ๋อมีน้ำขายด้วย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่มีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟก๋วยเตี๋ยวชามกะลาไม่มีเฉพาะลวกจิ้มมีกาแฟด้วยค่ะ
อืม
ทำเมนูเยอะแยะเลยค่ะปู่ ค่ะมีหลากหลายเมนูให้เราได้สั่งที่นี่นะคะคือมารับประทานได้ครบทุกอย่างนะคะ สั่งอาหารอะไรก็ได้หมดค่ะ เราอยากรับประทานอะไรผัดกะเพราอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
อ๋อมีตามสั่งด้วยเหรอ
มีหมดค่ะ มีค่ะมีเยอะแยะเลยค่ะปู่
อ๋อ
ทำเมนูเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อตามสั่งก็มี
ค่ะ
ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะ
มีทุกอย่างค่ะแบบซุปเปอร์เลยค่ะ
มีทุกอย่าง
<laughs> ซุปเปอร์ชามกะลาซีฟค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ว่ามีทุกอย่างมีเมนูมากมายให้เลือกค่ะ
<laughs>
รับประทานข้าวได้อะไรได้ค่ะมีหลายอย่าง
น้
ย่าสั่งกาแฟเย็น แต่เป็นกาแฟเนส <laughs> เนสก็หอมดีนะคะปู่นี่ค่ะเมนูเยอะแยะเลยนะคะ
ำอ๋อกาแฟโบราณก็มี
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนสก็มี
แต่บอกว่าคนชงไม่โบราณนะคะคนชงสวยนะคะปู
โอเลี้ยงไม่มี
<laughs> คนชงสวยนะคะ
<laughs>
มีน้ำมะพร้าวปั่นมีแตงโมปั่นมีอะไรหลายอย่าง นี่ นี่สูตรไม่เหมือนใครนะคะสูตรไม่เหมือนใครนะคะปู่เราเทนมสดลงไปก่อน สูตรเด็ดสูตรเด็ด อะไรลูก ปูแก้วยังใหญ่เลย <laughs> ขอบคุณค่ะค่ะ30 บาทแก้วใหญ่มากเลย
ชิมได้ยากชิม
ทุกวันทุกวันเราทานเท่าไหร่60 บาท <laughs> ไม่ทำกาแฟนี่ดูแก้วยังใหญ่เลย
ชิม
อร่อยมากเลยปูอ่ะ ปูอร่อยจริงๆ ไม่ได้โม้ อร่อยมากค่ะ ใช่ไหม
อร่อยครับอร่อย
อร่อยเข้มข้นอร่อยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ใครนะ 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 จ้าเอ๋ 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 ใครเนี่ยอ้า
โอ้โห
อ้า
ยาวเลยมาฝาก
กำลังกินข้าวอ้อนให้คนอุ้มเลยจะได้กินต่อ
อ่ะก๋วยเตี๋ยวกะลามาส่งค่ะ
โอ้
เตี๋ยวกะลา4 ถุง
นี่เรา
เตี๋ยวกะลารสเด็ด
ขอบคุณค่ะ
มา4ถุงเลย
พอดีครบคน
เส้นหมี่2ถุงเส้นเล็ก2ถุงแล้วแต่เลือก
อ๋อเมย์สองพี่เหน่งสองเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้ไม่พอนะ ไม่พอเพราะว่า มีหก
อ๋อ
อ๋อไม่โห
ต้องมังกรมิเกลอีก
<laughs>
ขอบคุณคร
เดี๋ยวัรออีกสัก
บ
กี่ขวบกินได้ มิเกลกี่ขวบกินได้กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ย่ามาแล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวหนูก็สั่งเมนูไม่ใส่พริก
อ้าว มังกร มังกรครับ
มังกร ไม่ค่อยสบายเดี๋ยวก็จะไปหาหมอ
จริง
ขี้มูกย้อย
จริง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 ครับ น้อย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 จริงน้อยจริงน้อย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 จริงน้อย
สนุก
จริงน้อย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 จริง
สนุก สนุกแล้วมังกรสนุกแล้ว
น้อยจริงน้อยจริงน้อยจริงน้อย
จะมีเวลาหยุดพักไหมลูก
น้อยแบมือแบมือแบมือจริงน้อยน้อยน้อย
หืม มีเวลาหยุดพักไหม
มังกรต่อคิวมิเกลแม่
น้อยน้อยจริงน้อยจริงน้อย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 จริงน้อย
เรื่อยไม่ลง
มีความสุขบ้างไหมมังกร
มองใหญ่เลยมองใหญ่เลยแรกขา
ต้นกระเจี๊ยบไว้ปู่ กระเจี๊ยบจะได้กินแล้วค่ะปู่เหลาก็เลยเอาต้นกระเจี๊ยบ
ก็ได้กินแล้วนะออกดอก
จะได้กินแล้ว เขาจะออกลูกทั้งปีอะค่ะ3 ฤดู
ค่ะ FC คะพาชมงาน
ก็เขาจะไล่รุ่นกันไปเรื่อยๆค่ะออกทั้งปี
แล้วก็พาชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยนะคะ
และต้นนี้เป็นของคุณยายมังกรมิเกลแล้ว
ปักหมุดเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวชามกะลาอร่อยมากๆเลยนะคะ
เขาดีใจแล้วเขายังไม่ต้องโค่นเพราะว่าเขาจะได้กินลูกอีกหลายรอบ
อยู่ไม่ไกลบ้านย่านกนะคะแล้วก็ ตรวจงานกันนะคะงาน เร่งงานก่องานฉาบนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้ชมความสวยงามของบ้านสวนอุดมสุขของย่านกค่ะ
เหลามันตัดหญ้าเสร็จแล้ว ตัด จะปลูกทุเรียนเลยตัดที่สวนทุเรียนนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ
เหลาตัด
รับบุญโดยทั่วถึงกันนะคะ
แต่ว่า
ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ตัดต้นกระเจี๊ยบนะคะปู่ไปเอากระเจี๊ยบมา
มีอายุวัณโณสุขังพลังนะคะ
อีกลูกค่ะ
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความ มุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ ก็ประกอบกิจการงานใดก็ขอให้นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ รุ่งเรืองรุ่งเรืองร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ FC ที่น่ารักทั่วโลกนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
พอเช้าไม่เรียกมันโคตรตะโกนตะโกนไม่ค่อยดีอะ
ตัวร้อน